ไปต่อกันที่เรื่องของพี่ฮาน่า ทัศนาวลัยนะคะ ที่ต้องออกมาแก้ข่าวค่ะ หลังจากที่ได้เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่หนิงปณิตานะคะ จากกรณีดราม่าค่ะปมทะเลาะกับพี่เป้ยปานวาดนะคะ งานนี้หลายคนก็เลยมองว่าพี่ฮาน่ากำลังเลือกข้างหรือเปล่าค่ะ ซึ่งพี่ฮาน่านะคะก็บอกว่าไม่ได้เลือกข้างแต่อย่างใดค่ะ เพราะว่าตนก็สนิทกับทั้งสองฝ่าย ที่สำคัญก็อยากให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาคืนดีกันนะคะ แต่ก็คงต้องใช้เวลาเป็นตัวเยียวยา ส่วนเรื่องที่เธอยอมรับนะคะ เลยว่ากังวลพอสมควรในช่วงนี้ก็คือเรื่องของสามีพี่ฮิวโก้ค่ะ ที่ถูกยกเลิกการคอนเสิร์ตหลังโควิด สิบเก้า ระบาดระลอกใหม่นะคะ ซึ่งเธอก็กลัวว่าสามีเนี่ยจะเป็นโรคซึมเศร้า เพราะว่าเห็นว่าอีกฝ่ายเป็นห่วงเพื่อนร่วมวงที่ไม่ได้มีรายได้ในช่วงนี้ ไปฟังเสียงพี่ฮาน่ากันค่ะ
เศร้าเพื่อนเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าเฟลเนอะก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะเพราะจริงๆเราฮาน่าก็เป็นห่วงทั้งคู่เลยเราก็เป็นเพื่อนรักกันฮาน่าคิดว่าวันหนึ่งเขาอาจจะกลับมารักกันเหมือนเดิมก็ได้เพราะฉะนั้นอยากให้มีแต่สิ่งดีๆสิ่งบวกๆความสัมพันธ์ที่ดีเก็บความสัมพันธ์อันนั้นไว้อะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทั้งคู่กลับมารักกันเหมือนเดิมอะค่ะความหวังว่าถ้าวันหนึ่งเวลาผ่านไปแล้วมองย้อนกลับมาก็จะเห็นว่าทุกอย่างมันไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีเรื่องอะไรเลยทำไมจะกลับมารักกันเหมือนเดิมไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ ยังไงเราก็ต้องขอให้เรื่องนี้จบลงด้วยดีนะคะ